สวัสดีค่ะโปรดปานเดี๋ยวแม่จะพาไปเที่ยวนะครับ
รองเท้าดำปีเลยค่ะ
ไปเที่ยวไหนกันครับ ไปเที่ยวไหนคะ
ฮะ
หมวกที่ผมเคยใส่ไป
โปรดปานเราจะไปเที่ยวไหนกันบึงฉวากใช่ไหม
หมวกบาน
ครับ ไปเจอกันที่บึงฉวากนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวบึงฉวากกันใช่ไหม ไปดูอะไร หรอ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นนะ Let's go ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ ตอนนี้เราอยู่บึงฉวากแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องเดินเข้าไปข้างในก่อนนะ อะไรลูก ม้า ไปเดี๋ยวเราไปเข้าตรงนั้นกันเร็วไปเร็ว ไปค่ะเดี๋ยวไปเข้าข้างในกัน ป้านไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกัน
แม่ดีนะดู ก็
ลา
กัด
ก่อน
ดูปานดูพี่หน่อย
คนไปไม่เก่งคนเดียว
เอาปอปานกด ไป ปาปานมาทางนี้ก่อนเร็ว เดี๋ยวทางนี้เราค่อยเข้าไปดูโอเคไหม
ไหน
6 คนดิ70 บาท เด็กเล็กไม่คิดนะ2 คน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำ
ไอ้เคนะระวัง
เออมานี้
บอดเดินมาทำไมล่ะลูก เฮ้ยลอนลอน ยีราฟมาแล้ว นี่ปอปานให้
โป้ไปวางมันจะกินได้ไงลูก
หยิบส่งให้มันสิลูก
ใส่ปากดิลูกทำอย่างนี้ <laughs> ยิงนี่ เตอทำมั้งทำ เตอยังเก่งเลย
ไป เอาไปให้มัน
โทษนะ
อ๋อกุ้งอันนี้ลูกมันตอนที่เรามายังท้องอยู่เลยเนาะ นั่นลูกมันโตแล้วนะกุ้ง
ลองนกที่ใส่หัวเนี่ย
ได้ดิ
เอาให้ไป ให้น้องป่ะ เอาน้อง
เดี๋ยวช่างเจอโดนทิ้ง
เอาน้องจับดิจับ
เฮ้ย
ไปส่งให้มัน
น้องไม่กลัวเลยโปรดปานกลัว
ปานส่งให้ไหมเขาอุ้มอ่ะ
ไปให้พ่ออุ้ม
โคตรกลัวเลย
ปอปาน
มาส่องแล้วส่อง
เจอเพื่อนแล้ว
มองเห็นเปล่า ตก
อินเตอร์
อันนั้นมันจินกู อันนั้นมันเป็นดึง อันนั้นมันเป็นดึง
ผมเป็นส่องสัตว์นก
อินเตอร์ชอบไหม
ทางนี้ลูกทางนี้ นี่
ตัวอะไรเนี่ยตัวอะไร
ส่องนี่ตัวอะไร
นู้
ตัวอะไรครับ
ตัวอะไรลูกส่องดิ
ตัวอะไรลูก
ต้องบรรยายด้วยเลยนี่คืออะไร
คืออะไรต้นไม้
มาอย่างนี้ลูก
อ๋อ
เอ็น
อันนี้คือกรง ทำด้วยเหล็ก
อันนี้น่าจะให้ลิงอยู่เนาะ
บุญ
อันนี้ลาลูก
อันนี้อะไรครับ
ลาขึ้น
ลากร
นี่ ลา
กลิ่น
มาทางนี้
ป๊าป๊ามานี้แล้ว
ไปแล้วไป ไม่มี
เห็นลาไหมลูก
ไงเจอแล้ว
โอ้ส่องส่องไปส่องนกส่องนก
แล้ว
ส่องไก่
ส่องไก่แล้วส่องไก่
ดูดิไก่เหมือนหลังบ้านเราเปล่าลูก
ไก่
ไก่เหมือนหลังบ้านเราอ่ะอุ้ยปอดนี่ตัวใหญ่มากเลย นี่
นี่
ปอดป๊ามาดูนี่
นกสโควารี
ปอด
มันเจ็บเรา
นกอะไรนกคาสโซวารี
เฮ้ย
เฮ้ย
ส่องเร็วส่องเร็วส่องสิตัวใหญ่ไหม
เฮ้ย
มา
ตอนนี้เราอยู่ที่บึงฉวากนะคะ
มอง น้ำ ดิน
ก็เริ่มเปิดไข่แล้วไม่มีคนเลย สัตว์เยอะมากค่าเข้าก็ไม่แพง อินเตอร์ อินเตอร์คะ
มันกระโดดถึงไหมเนี่ย
ปะ เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันต่อแล้ว
พวกมันกระโดดข้ามมันได้ไหม
ไม่เจ็บ
โอ้ยปะปานล้มปะปานเรียกไก่ยังไงลูก
ไก่ไหน น้ำบาง
เจ็บ อันนี้ควาง ไหนไหน
นี่
ปะปานล้มเจ็บไหมนะครับ
กวางคนโลก
เจ็บ
ไม่เจ็บควางไปขึ้นไปดูควางไป
ยัง
ขึ้นไหม
มันก็ลูกมาเนี่ย
ขึ้นไปดูปะ
อยากจะเผามัน
เฮ้ยมันปิดนะเว้ย
ไปเร็วไปดูเร็ว ไม่ต้องกลัว
นี่กวางดาว
ปะปานไม่ต้องกลัวครับ
เพราะว่าลองอันนี้มันดิ จับเผา
นี่ควาง
ไปดูกวางลูกกวางดู
นอน
ใครเอาสีไปทาเขา
นอน
ตกคนเหมือนหรือเปล่า แมงวี่เต็มเลย
มีสองตัวไง
ไม่น้ำมุกลองจับมันดิ
เฮ้ยปะปานเสียงอะไรอ่ะ
อยู่นี่
อินเตอร์เสียงอะไรคะ
ไก่ร้องไก่ร้อง
อันนี้ชะมดแดงโอ้โหแดงไม่อยู่ตรงนี้
ปะปานไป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 แล้ว
ไป
ไปแล้วปะปานพาเที่ยวครับ อินเตอร์พาเที่ยวค่ะ นกแก้ว นกแก้วเหรอ
นกเงือกหัวแรด
อันนี้นกเงือกอะไรโอม
ฮะ
นกแก้วมาคอ ควีนวิง เนี่ยพูดได้นก
อุ้ยนกอะไรนน
โบดไปทางนี้
ส่วนนกพวกนั้นมันออกไม่ได้มันเข้ามาแล้วมันออกไม่ได้
เนี่ยนกแก้วที่มันพูดได้พูดเหมือนคนนะ
เนี่ย
อืม
เออ
มันอยู่นี่กันใช่ไหม
ที่เขาเอาไปเลี้ยงแล้วมันพูดเหมือนคน
สวัสดี จับจับสวัสดี
ต้องมีตรง เราต้องฝึกมันก่อน
จับจับดี
<laughs> โปรดพูดดิสวัสดี
จับนี่ สวัสดีจ้านกแบบนี้มันไล่จิกปะ
ไปแล้วเตอแล้ว
นกพวกนกแบบนี้มันไล่จิกปะ
วิ่งตัวฟิวเลย จะช็อตแล้วเขาไปตัดวิดีโอ ไม่ ไม่
เออต่อไว้ต่อไว้
ปูนปูน
ใหญ่ๆต่อไว้ ปูนปูน
ปูนปูนขับไปไหนครับปอปานขับไปไหนครับ เนี่ยหัวเข่าล้มหัวเข่าเลือดเลย เจ็บไหม ไปปอดเราไปดูหมีกันเร็ว
นี่ไงลิง
อืม
กริ๊ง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 
ธรรมชาติไม่มีคน
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
เฮ้ย
นี่อะไรอ่านได้ดิชะนี
ชะนีเหรอชะนี
อันนี้ชะนีธรรมดา
เฮ้ยมันเอาไม้เก่าเนี่ย เฮ้ยน้ำมุกเจอเพื่อนแล้ว
ฮะ อันนั้น
บ้า ลังรานชะนีมือหนัง
ไหนดูดิเรื่อง
มันตก
ชะนีมงกุฎ
นี่
อ๋อมันมีตรงนี้เหมือนมงกุฎ
มินบน เฮ้ยมินข้างได้
เฮ้ย นู่น นั่นน่ะหนูมีกล้องหนูส่องกล้องดิ
ไอโอมไปโหนอะไรโน้นอะไรเนาะ
เฮ้ย มันมีอะไรขาวๆเห็นไหมมือมันละ
แล้วมือ
มือมันไขว้หัวไว้
มันจะเป็นส่องจะเป็นส่อง
บอดนี่หมีนู่น หมี
ตรงนี้เห็นไหม
นี่หมี เห็นหมีไหม
ที่มันออกมาได้เลยนะ
แค่มกอาหาร20 บาท
ไม่ก็ไม่
ปอดกล้วยเอากล้วยให้ลิงไหม
โอมไฟช็อตนะระวังนะ
ปอดเอากล้วยให้ลิงไหม
โอมก็ช็อตไฟไว้ลูก
เห็นปะเห็นสายไฟไหม
อ่ะหยิบไปอันหนึ่งเดี๋ยวแม่จ่ายตังค์ให้ หยิบไปเร็ว
คือมันห้ามไอ้นี่ลงมา
กุ้งกุ้ง
หืม
ไม่ทันลูกอ่ะ
นอนนอนนอน
ไม่
โปรดมาทางนี้
ซื้อกล้วยไปให้ลิง
เอาให้หมีนี่ลูก
ซื้อกล้วยไปให้ลิง
เอาแล้วแบ่งกับน้องเร็ว
ตังใส่ตะกร้ายัง
อย่างเดียวใส่ฮะ
เข้าไข่
แล้วแบ่งกันแล้วเอาให้ลิง
มาเดียวมันไม่รู้ก็คิดว่าแบ่งกันกิน
มันหมีมันไม่มาตรงนี้อ่ะ
ไม่มาไม่ได้ไฟช็อตนะลูก เข้ามาให้หมา
หมาก็ออกดิ
ลิงก็ให้อาหารไม่ได้
ไม่ ได้
<laughs>
ยังไง
มันไม่มาลูกนู่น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 ตัวนู้นดีกว่า
โยนให้มันสิโยนให้มันกิน
อุ้ยร้อน
ร้อน
ร้อนใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน
หนี หนี หนีมาหนีมานี่ <laughs> หันด้วย หนีมา
นี่เร็ว
มุกจ่ายตังค์ยัง
เออจะจ่ายให้
หนี
นี่มาแล้ว
นี่โยนใกล้ๆ
นี่มาให้ตรงนี้สิ
ไก่
เร็วปอปานเร็ว
นี่ควาย อันนี้มีคน มีมามีมา
หนีไป
ไป
หมีคนหมีหมา
มันแช่น้ำมันร้อนมัน
นี่ปามาเย็นนี่แล้ว
นี่อันนี้เห็นง่ายกว่า
เห็น
วิ่งตามดู
ไอ้ลงนะหัว
หนีมาโยนตรงนี้ดิไปโยนแรงนั้นล่ะ
เออ
เอา
อยากให้มั้งอ่ะ
มันให้กิน
โตเร็ว โตมาดูกิ้งก่าเร็วลูก
ไม่อยากจู กัด
มันคงเบื่อเนาะไปไหนไม่ได้เนาะเหมือนเราอะเนาะ
กัดกลัวโควิด
หมดกัดไงลองไง
โคตรนิ่งอะ
มันก็ นับกัดนี้ กัดนี้เดียว ป้อนเดียว
เตอมานี่เร็วเตอ
ก็นะ
ไปค่ะ ไปดูเสือกันต่อจ้า ไปเร็วไปเร็วปะปานพาน้องไปเร็วนำทาง
เอานี้แดง
นี่ ตอนนี้ก็ปิดอยู่ ไม่มีคนเลย ช่วงโควิดก็ไม่มีคนเลย
กลับไหม
ไปเร็วไปดูเสือกันแล้ว ปาจูงมือน้องไปด้วยลูก
นี่โปรดเห็นเมียแคทไหมลูก ส่องกล้องดูด้วย
มันมาห้าเราได้เลยใช่ไหม
ไหนพ่อดูดิมันส่องได้ไหม
นี่
แล้วมันส่องได้อยู่มุก
นี่ดูตัวนี้นี่น่ารัก
ตัวพวกนี้หลุดออกมาได้ง่ายเลยใช่ไหม
โดดขึ้นไม่ได้โดด
เหรอ แม่มันยืนตรงนี้มันกระโดดข้ามมา
อุ้ย น่ารักที่อยากเลี้ยงอ่ะ
เอาหนี หนี มา มา มา
สัตว์
อย่าเข้าไปนะอย่าเข้าไปนะมันกัดนะ กระรอกลิง
กระรอกลิง
ลิงกระรอก
เสือ เดินเร็ว
จริงให้แม่ขับรถไปตรงนี้ก็ได้
กล้าไปใช้เข้า โปรดกลัวเหรอ อุ้มหน่อยให้พ่ออุ้มเร็ว อะไรแค่นี้กลัวเป็นผู้ชายเปล่า
เกาะกูแน่นเลย
เอา
อะ
มอง
มองอ้าวมอง ไม่กล้ามอง
ก็
รีบขี้เกียจ
เด็ด กัด เอาจริงแล้ว
อินเตอร์ไม่กลัวไอ้โปรดกลัว
สนุกไหม กลับบ้านแล้วเนาะ กลับบ้านแล้วเนาะบ๊ายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ฝากกดไลค์ กดพูดดิ ฝากกดไลค์ <laughs>